ไป <laughs> เข้าที่ ระวัง ไป ไปเลยลูก ไป วิ่งยกกับตีนี่อย่าเพื่อนนั่น เอากลับมากลับมา เอาที่ระวัง ไป โอ้ย พี่น้ำรินเป็นนักวิ่งจริงๆเลย วิ่งเก่ง วิ่งเก่ง เหนื่อยมาพักก่อนนะ ถ้าเหนื่อยมาพักเลย
คุณสิมานั่งอยู่แต่วันนี้ที่บ้านนั่นเขาหอบกันนี่ ต่อเข้าไป
มันลื่น รองเท้ามันลื่น มันต้องใส่รองเท้าผ้าใบ
สร้างใครวะนี่สร้างใครนี่
<laughs>
สร้างสีชมพู
ช้างใครบอกบอกย่าเท่าน้ำนินไปไหนมา หนูไปไหนมา หนูได้มาจากไหน
ได้มาจากไหนยาเท่าเอานะ
เมีย เมียนี่
เห็นบ้านตะเวนไอ้งานเท่าบ้านนี่ เอาไห้บ่ไห้คือว่าไห้ไห้ซา ไห้ซา
พี่เพชรอยากได้เหรอ
พี่เพชรไม่อยากได้หรอยายนี่แหละอยากได้ย่าเท่านี่แหละอยากได้ให้บ่
ไม่
เอา